สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภา จันทร์อินทรีย์
รหัสนักศึกษา 674143052 หมู่เรียน 67/11 ค่ะ
รหัสนักศึกษา 674143052 หมู่เรียน 67/11 ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาสอนเรื่อง
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็มบนเส้นจำนวน
และการลบจำนวน เส้นจำนวน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็ม
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็ม
เราไปทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันก่อนเลยค่ะ
เราไปทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันก่อนเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันก่อนเลยนะคะ
เรามาเริ่มทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันก่อนเลยนะคะ
ซึ่งบนเส้นจำนวนจะแบ่งจำนวนเต็ม
ซึ่งบนเส้นจำนวนจะแบ่งจำนวนเต็มออกเป็นทั้งหมด
ทั้งหมด 3ส่วนด้วยกัน
3 ส่วนด้วยกันนะคะ
โดยส่วนแรกจะเป็น
โดยส่วนแรกจะเป็นจำนวนเต็ม 0 ซึ่งอยู่ตรงกลางของเส้นจำนวน
จำนวนเต็ม 0 ซึ่งอยู่ตรงกลางของเส้นจำนวน ทางซ้ายของ 0 จะเป็นจำนวนเต็มลบเช่น
ทางซ้ายของ 0 จะเป็นจำนวนเต็มลบเช่น -1 -2 -3 ไปเรื่อยๆ
1 2 3 ไปเรื่อยๆ และทางขวาของ0 ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวก
และทางขวาของ 0 ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกเช่น
เช่น 1 2 3 ไปเรื่อยๆหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
1 2 3 ไปเรื่อยๆเหมือนกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับนั่นเองค่ะ
เราทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันแล้วต่อไปเราไปทบทวนเรื่องการบวกและการลบ
เราทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันแล้วต่อไปเราไปทบทวนเรื่องการบวกและการลบกันก่อนดีกว่า
การบวกจำนวนเต็ม
การบวกจำนวนเต็ม
ก็จะแบ่งได้เป็นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก
ก็จะแบ่งได้เป็นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก
การบวกจำนวนเต็มลบ
การบวกจำนวนเต็มลบ
ด้วยจำนวนเต็มลบ
ด้วยจำนวนเต็มลบ
การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบหรือ
การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบหรือการบวกจำนวนเต็มลบ
การบวกจำนวนเต็มลบ ด้วยจำนวนเต็มบวก
ด้วยจำนวนเต็มบวก
ในด้านการลบก็เหมือนกัน
ในด้านการลบก็เหมือนกัน
การลบก็จะมีการลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวน
การลบก็จะมีการลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก
การลบจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ
การลบจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ
การลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบหรือ
การลบ จำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบหรือ
การลบ จำนวนเต็มลบ
การลบจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนั่นเอง
ด้วยจำนวนเต็มบวกนั่นเอง ในเมื่อเราทบทวนเรื่องการบวก
ในเมื่อเราทบทวนเรื่องการบวกและการลบกันเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปเราไปดูตัวอย่าง
ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการบวกกันเลย
เริ่มจากตัวอย่างแรกจะเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก
เริ่มจากตัวอย่างแรกจะเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก
เราก็เริ่มจากตัวตั้ง
เราก็เริ่มจากตัวตั้ง
ตัวตั้งของเราคือเลข
ตัวตั้งของเราคือเลข
9 เราก็เริ่มจากเลข 9 บนเส้นจำนวน
9 เราก็เริ่มจากเลข9บนเส้นจำนวน
บวกด้วย3 3คือจำนวนเต็มบวก
บวกด้วย 3 3 เป็นจำนวนเต็มบวก
เราจะนับไปทางด้านขวาจำนวน 3
เราจะนับไปทางด้านขวาจำนวน 3 หน่วย
เราก็นับไปเลย
เราก็นับไปเลย
1 2 3 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข 12 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
1 2 3 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข 12 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
12 นั่นเอง
12 นั่นเองค่ะ
ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการบวกจำนวนเต็มลบ
ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการบวกจำนวนเต็มลบ
ด้วยจำนวนเต็ม
ด้วยจำนวนเต็มลบ
เราก็เริ่มจากตัวตั้งเหมือนเดิมตัวตั้งของเราคือ
เราก็เริ่มจากตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งของเราคือ
-8 บวกด้วยจำนวนเต็มลบทีนี้เราจะไม่นับไปทางด้านขวาเราจะนับไปอีกทาง
-8 บวกด้วยจำนวนเต็มลบทีนี้เราจะไม่นับไปทางด้านขวาเราจะนับไปอีกทางหนึ่งคือเราจะนับไปทางด้านซ้าย
คือเราจะนับไปทางด้านซ้าย เราก็เริ่มนับไปเลย4
เราก็เริ่มนับไปเลย 4 หน่วย
1 2 3 4 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
1 2 3 4 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
-12 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
-12 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
-12 นั่นเอง
-12 นั่นเอง
ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการบวก
ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการบวก
จำนวนเต็มบวก
จำนวนเต็มบวก
ด้วยจำนวนเต็มลบ
ด้วย จำนวนเต็มลบ
เราก็เริ่มจากตัวตั้งตัวตั้งของเราคือเลข
เราก็เริ่มจากตัวตั้งตัวตั้งของเราคือเลข
5บวกด้วยจำนวนเต็มลบเราก็แค่นับไปทางด้านซ้ายจำนวน 8 หน่วย
5 บวกด้วยจำนวนเต็มลบเราก็แค่นับไปทางด้านซ้ายจำนวน 8 หน่วย
1 2 3 4 5 6 7 8 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
1 2 3 4 5 6 7 8 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลขลบ
-3 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
3 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
-3 นั่นเอง
ลบ3นั่นเอง
ตัวอย่างสุดท้าย
ตัวอย่างสุดท้าย
จะเป็นการบวกจำนวนเต็มลบ
จะเป็นการบวกจำนวนเต็มลบ
ด้วยจำนวนเต็มบวก
ด้วย จำนวนเต็มบวก
เราก็เริ่มจากตัวตั้งตัวตั้งของเราคือ -9 เริ่มจาก -9 นับไปทางด้านขวาจำนวน 4
เราก็เริ่มจากตัวตั้ง ตัวตั้งของเราคือลบ 9 เริ่มจากลบ 9 นับไปทางด้านขวาจำนวน 4 หน่วย
นับไป
เราก็นับไป
1 2 3 4 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
1 2 3 4 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลขลบ
-5 ดังนั้นคำตอบของเรา
5 ดังนั้นคำตอบของเราในข้อนี้ก็จะเป็น
จะเป็น -5 นั่นเองค่ะ
ลบ5นั่นเองค่ะ
ดูตัวอย่างการบวกครบไปทุกแบบแล้วต่อไปเราไปดูตัวอย่างการลบเลย
ดูตัวอย่างการบวกครบไปทุกแบบแล้วต่อไปเราไปดูตัวอย่างการลบกันเลย
ตัวอย่างการลบของเราก็จะเริ่มจากการลบ
ตัวอย่างการลบของเราก็จะเริ่มจากการลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก
บวกด้วยจำนวนเต็ม ก็เริ่มจาก
ก็เริ่มจาก
8 ลบด้วย 5เราก็เริ่มจาก 8 ทีนี้ลบด้วยจำนวนเต็มลบ
8 ลบด้วย 5 เราก็เริ่มจาก 8 ที่เป็นตัวตั้ง ทีนี้ลบด้วยจำนวนเต็มบวก
เราจะไม่นับไปทางด้านขวาแล้วเราจะนับไปทางด้านซ้ายแทน
เราจะไม่นับไปทางด้านขวาแล้วเราจะนับไปทางด้านซ้ายแทน
เราก็เริ่มนับไปเลย
เราก็เริ่มนับไปเลย 5 หน่วย
1 2 3 4 5 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
1 2 3 4 5 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
3 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้
3 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
3นั่นเอง
3 นั่นเอง
ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการลบจำนวนเต็มลบ
ตัวอย่างต่อไป จะเป็นการลบจำนวนเต็มลบ
ด้วยจำนวน
ด้วยจำนวนเต็มลบ
เราก็เริ่มจากตัวตั้ง
เราก็เริ่มจากตัวตั้งเหมือนเดิม
ตั้งคือ -3 เราก็นับไป
ตัวตั้งคือลบ 3 เราก็นับไปทางด้านขวา
ทางด้านขวา เพราะว่ามันเป็นการลบด้วยจำนวนเต็มลบเราจะนับไปด้านขวา
เพราะว่ามันเป็นการลบด้วยจำนวนเต็มลบเราจะนับไปทางด้านขวาแทน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
1 2 3 4 5 6 7 8 9 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข 6ดังนั้นคำตอบของเราก็จะเป็น
6ดังนั้นคำตอบของเราก็จะเป็น 6นั่นเอง
6 นั่นเอง
ตัวอย่างต่อไป
ตัวอย่างต่อไป
การลบจำนวนเต็มบวก
การลบจำนวนเต็มบวกด้วย
ด้วย จำนวนเต็ม
จำนวนเต็มลบ
เราก็เริ่มจากตัวตั้งตัวตั้งคือเลข
เราก็เริ่มจากตัวตั้ง ตัวตั้งเราคือเลข 6 ลบด้วยจำนวนเต็มลบก็นับไปทางขวาเหมือนเดิมจำนวน
ด้วยจำนวนเต็มลบก็นับไปทางขวา จำนวน5 หน่วย
5 หน่วย
1 2 3 4 5 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
1 2 3 4 5 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
11 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้
11 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
11 นั่นเอง
11 นั่นเอง
ตัวอย่างสุดท้าย
ตัวอย่างสุดท้าย
การลบจำนวนเต็มลบ
การลบจำนวนเต็มลบ
ด้วย จำนวนเต็มบวก
ด้วย จำนวนเต็มบวก
3
เป็นเลข 3
เราก็เริ่มจาก -9 ทีนี้ลบด้วยจำนวนเต็มลบเราจะนับไปทางด้านซ้ายจำนวน 3
เราก็เริ่มจากลบ 9 ทีนี้ลบด้วยจำนวนเต็มบวกเราก็จะนับไปทางด้านซ้ายจำนวน 3 หน่วย ก็นับไป
1 2 3 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลข
1 2 3 กระต่ายของเราหยุดอยู่ที่เลขลบ
-12 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะ
12 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะเป็น
-12
ลบ12 นั่นเองค่ะ
ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียง
ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ